โอ้ย เอาขึ้น
แม่มา
เอาจินขึ้นนะจ๊ะ โอ้
ลุก
ย
ลุกขึ้น
กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆ ออก
โอ้ย
มาตุกเมียตุกแห้งเถอะ
มึงเสียมาก่อนยังอยู่นี่
เป็นยัง
ตั้งแต่เศร้า ตื่นขึ้นมา ผู้โดยสารบ่มีจักคน
โอ้ยจีมักสุนอหย่างพี่น้องผัวลอกกระสร้างถอพี่น้องคบกันมา2 ปีได้เซิ่งกัน2 เทียหนึ่ง โอ้ย จะมันว่าพี่นางยา เนี่ยตะนักเซ็นรถเซ็นล่าเนี่ยแต่มันก็ใส่ตุ๊กไปเซ็นรถ
โอ้ให้ไปเฮ็ดหยัง
เซ็นรถ
ไป
เฮ้ย
ไปแม่
ก็สิได้ไปตัวบอกหยังก็ได้ดอกผัวรอปะเนี่ย นี่ละค่ะพี่น้องถามผู้โดยสารก่อนทำมาหากินอยู่บขส3นี่ละ ว่าได้ให้ลูกไปลงหลับลงเรียน ไปไปเอา
มาแล้วมาแล้ว
มาตายแล้วก็จะเรียน
วันเนี่ย เอ้ยมาสิร้องแซ่บๆนะมา มาแล้วมาแล้วยาดมยาหม่องยาอมยาหอม กล้วยก็มีผลไม้ก็มีปิ้งไก่ก็มีฮ้อนฮ้อนมาแล้ว
ไก่กับนี้
มีฮอตปิ้งปลาบ่อคางดำ
โอ๊ย มันมีผู้ใดกินดอก
ไปยัง
เอามัน เต็มอาญะอยู่นะ
ปิ้งไก่วังสะพุงมาแล้ว
โอ๊ยยายหาพี่ปอบ
ไปยัง
เขามีสปริงไก่วิเชียรบุรี
อันนั้นวิเศษอันนี้วังสะพุงสูตรกูชิดเอง
โอ้ยมันบอกมีจักเตียดอกปิ้งไก่วังสะ
มีโพดแซ่บกรอบอร่อยฉีกออกข่าวจัว
เนื้อไก่ตีแม่ไง
ฉีกไข่ขาง
โอ้
มือนี้มาขายของกันอย่างว่า
โอ้ยขายแต่เช้าปะนี่ผู้ใดสิมาซื้อเจ้า
วันนี้จะรับเป็นเมนูอะไรดีคะ
เอาหวานเย็นชื่น เหนียว เหนียว นุ่ม
ขอบคุณที่เข้าถึง signature layer custom customer cashier น้ำค้างจากเฉากล้วยยิ้มสมฤดีกุลชโบริน
บ้าติ๊กตอกไง เฉากล้วยดวงหรือดี
เลอ
เออ
ปาดเป็นอย่างเนี่ย
ฮะ
เป็นอย่างเนี่ย
เอา ฉันเป็นกระเป๋ารถเมล์สิ
กระเป๋ารถเมล์ที่
เออ
โอ้ธุรกิจครอบครัวตะเนี่ย
แมนค่ะ
ใครอยู่ได้ลูกได้เต้ามาขับรถให้นั่น
โอ้ยตัวปากนะคะ
ไม่อย่าง
ผัวหนูเนี่ยผัวหนูเนี่ย
ผัวที่
เออ
ไม่มารอแท
เว่าดีๆเด้อ
้ อะ
เราก็ตบตายมาไล่คนเรา
เอามึงตบตบกูละตบตบกูละตบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เย็ดแหม
เนี่ย
โอ้ยตบปั๊มแปลมแล้ว มาตบจริงเลยเย็ดแหมหัวดอยบอก
บาทที่จอกไง
ซื้อซอยแม่ได้ละ
โอ้มาซื้อดอกมาซื้อแต่ผู้โดยสารกับพนักงานนี้เขาจะเอาเงินไทยมาซื้อเจ้าอยู่นี่
อันแม่ไม่ได้ขายแต่แนวกินเด้
เอาขายยังแน่สัน
ยาแม่ก็ขาย
เอายาอีหยัง
ยาอันมึงยุกกับผัวนี่ผัวนอนนำจากเทียบปะ
โอ้ยยังว่าคบกัน2 ปีได้เซิร์กัน2 เที่ย
บอกดีๆเด้อ
นะ แสดงว่ามึงต้องบรักษาสุขภาพ
เอาจี้
แม่มียาดีด้วย
ยาอีหยัง
ยาห้าหีหอม
โอ้
เอามันมีอยู่ตี
มีแล้วนะ
ว้ายคือเป็นตาดีแท้ไหมไง
โอ้ยไม่ใช่เอามาแต่ผ่าข่าวพุ่นน่ะ
พูน่ะยังเลยพูน่ะ
ยาฝนยาทาพุ่นนี่น่ะ
เอาเขาใส่จังไหนนี่เนี่ย
เอาสรรพคุณมันดีดีกันยังวะ
เอาดีจังไหน
ผู้ใดหีเมนหีเป็นม้าขาว สุมผู้แซ่ผู้สาวหมอยพวมป้ง
ว้าย
ยังความทงหีเมนฮอดเทียงนา
ป๊าด
ยามตกแรงลงมาผัวเปิดสิ้นขึ้นง่ายหลังทวน
ป๊าดมาเหม็นคักเหม็นแน่แท้
ฝั่งทางนี้
เออ
แม่มียาดี
เอาอย่าดี
วิธีกินไม่ยาก
เอาเฮ็ดจังไหน
เอาเขาก็ต้มน้ำให้มันห้อนฟดปุ๊บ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  ต้มเสร็จแล้วก็เททิ้ง
เอา สีต้มหาซะแตกยังสนะ
ใส่น้ำเย็นไม่ได้ใส่น้ำห้อน
เอา
ต้มให้มันเป็นพิธีซื่อๆ
โอ้จี
แล้วก็เอาน้ำเย็นเทลงมาเนี่ย
เออ
แล้วก็เอาหากยานี่คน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 
เออ
คนเสร็จแล้วมันก็กางขาออก
เออ
เอาหิ่งจุ่มลงมา
มันจะเย็นช่วยช่วยเหรอเนาะ
นั่นแหละเย็นดีหอมพ่อ <laughs> ซื้อซอยแม่นะ
โอ้ยโอ้ยบ่เอาดอกบ่เอา
ยาสีฟันก็มี
ไว้อย่าที่ฟันอีหยัง
นี่ได้ยาสีฟันฟินแลนด์นี่ได้
โอ้ย ฟินเด่นฟินเด่น
ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่น
เออ
อุ้ยสีดีดีละ
เอา จีไม่ไง
สีดีหลายสีเช่าก็ดีสีแรงก็ดี
บ้านนั่นจี
เด็กน้อยก็สีได้
ว้ายเด็กน้อยจะสีได้จี
ผู้ใหญ่ก็สีดี
ว้าย
กระเทยแห่งสีไหว
ว้าย ป้าดมาเป็นตาดีแท้
สีแล้วมีแหงคืออย่างเนี้ย
เอาเจ้าก็รู้
เอากูสีมาแล้ว
จี
เมื่อวานนี้ไปสีให้หลวงพ่ออยู่วัดทุนอ่ะ
ว้าย เจ้าพญานบาปย่านกรรมจี
บาปจังไหนได้บุญแท้ตัว
เอา ได้บุญจังไหนไปสีผ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ย ว่าแมนซี่สี
สี
สี่ว่าแมนซี่
โอ้สีอีฟัน
สีแค้วนี่นะ
โอ้ยกับว่าจะสั่นแน่
ซื้อซอยนี้
เขาบ่ซื้อดอก
เอาไปซื้อไปขายม่องไม้ก็ได้
ผู้โดยสารกับบ้านได้นี่หนีหนีโอ้ย
ผู้โดยสารพระทันได้มีอยู่
แม่ข้าเอ้ยอยากจะน้ำแม่ข้า
กูจะไปขายบขสสามคน
ออกรถออกรถ
ไปออกรถเขา
ละ
ไปเฮ้า
ก็ได้หอดบอกขอสออยู่หามเอ้ย
จ๋าขอสามชาตินะจ๊ะ
โอ้ย ยายหาที่ปอบที่เป้าเอ้ย ให้กูเห็นแต่เด็กน้ ที่บ้านเนี่ยเหล็กจังเสีย
เอาเขาโบกรถเนาะ
เท่าที่ตายมาขอสามซ่าสามดากยังอยู่นี่รถที่ตำเจ้าตายพระหุ่มเมียต้นน่ะ
สิออกไงวะเนี่ย
กำลังที่ออกเลยเจ้าที่ไปใส
โอ้ยมาแต่โรงพยาบาลสิเมียบ้าน
มาตะลงบานที่แม่บ้าน
เออ
บ้านอยู่ใสล่ะคุณยาย
เอาบัตรคุดกว้างเลยดิ ไปบ้านวะไปบ่บัตรคุดกว้าง
โอ้ยผู้ใดที่อยากไป
เป็นหยัง
เหม็นขี้หมู
เอาเหม็นกับหัวเดาใช้บ้านมุตูเรื่องแล้ว
โอ้จี
โอ้ยศูนย์ให้หมอกับพร้อมกัน
เอาขึ้นที่ศูนย์ไหนคุณหมอ
อ้าวว่าจะไปหาหมอเนาะหมอนัดฉันที่ตัวเนี่ย ก่อนสิไปบอกว่า อดน้ำอดอาหารได้พะนะมา อดตั้งแต่6 ทุ่ม เจ้าตัวนี้ยังบ่ทันได้กินอยู่กูไปเอาคิวตั้งแต่ตี 4ส่วนสิฮอดส่วนสิเอิ้นคิวเฮา5:30ว้ายบ่หิวมากับพ่อตายตัวคนนี่แม่
โอ้
ศูนย์ในหมอบอกแต่เฮาอดเฮาอดแล้วบอกจะความหุ่นอ้วนเอเทศอันหาบอยู่หมอก็ได้
ว้ายเพิ่นต้องกินเขาเพิ่นต้องดูแลคนไข้
โอ้ย
โอ้ย
จะไปไงวะเนี่ย
เอาไปแล้วเร็วเปล่าขึ้นรถไปไปไปโอ้ย
เฝ้าเมียบ้านเด้อเอาขึ้นรถ
จะเป็นอย่างจะมาพูดแต่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
โอ้มีมันนี่ล่มคุ้มผัวกูแล้ว
ไผเนี่ย
ผัวหนูเนี่ย
ฮะ ผัวผมว่ามันลูกไส้ไหม
โอ้ย
ป๊าด ไม่มีแหวนเหรอ
เอา
ฮะ
ไม่มีแหวนแต่งงานที่นิ้วซ้ายเหรอ
เคยมี
ไม่มีคุณนายโรเบิร์ตที่บ้านนะ
ไม่มี
เคยมีไหม
เคยมี
เธอจากเขามา
เธอจากฉันไป
I find it funny I find it funny
มีค่าโดยสารไหม
ไม่
เคยมีไหม
ไม่เคย
แล้วจะไปยังไง
เอาก็นั่งตีสิ
ว้าย ตบปากนะคะ
หล่อเด่นซื้อๆ
ว่าจังสี่เนี่ย นางลงนางลง
ฉีดได้คุณย่าฉีดได้
ชิดได้นะพี่ชิดได้นะโอ้ยมันฉีดโพดจะไปยุ่งใกล้ผัวคอย
ก็บอกว่าฉีดได้เนาะ
จะเป็นแต่ช่างผู้เฒ่าบ้านกุดกวาง
เอาไปไปไปออกแล้ว
จ้าแม่นยากจ้าแม่นซ่าแต่ละมือแต่ละเว้น
ไปไปออกรถ
สิไปใส่มาสายก็บ่มีรถมีล่าน้ำเขาว่ารถมาเบรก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 
โอ้
แม่หยังรถตามหมาบ่
ย มีรถตามหมาตี
อันว่าเป็นหมาตัว
เอา
อันนี้อัตตมาตัว
โอ้
เอาอาตมาที่ว่ามันพระไหม
โอ้ยอันเดียวกันละห้ามึง
หลวงพี่ตี
เออจะ
โอ้ยทั้งสี่จ่าทั้งสี่ อันม้วนม้วนทางพี่ค่ะม้วนม้วน
ไปทางคุณบ่
แม่นจ้ามาพี่เด้อ
แล้วสิไปบ้านคุณกว้างด้วยเนี่ย
จะเป็นกูนาย
เอา
มาอีกแล้วพี่น้องทุกใจเคิงคาเนี่ย
จะมันมารยาทดีเนาะหลวงพ่อกระได ตั้งตะหมอบตอบขา
เฮ้ย มาแต่ใสเจ้าค่ะ
มาแต่ไปหาหมอนัดตัวโยม
โอ้หมอนัดอยู่ใสค่ะ
อันยุสาภาสติก
ฮะ อ้าวหมอยังสิไปนัดอยู่นั่น
หลังหม้อนี่นะ
เออ
โอ้ยเนาะ
อันรถให้อาตมาติดรถไปน้ำเนี่ย
เอามามา
เออไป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 
โอ้ยแกไม่กูนายสุดใจเคืองคาเนี่ยเฝ้าขึ้นแล้วเร็ว
หลวงพ่อวัดบ้านกุดกวางตัวนี้
โอ้ย
ไปใส่มาละหลวงเจ
เฮ้ยหาม ยับปาก เขาสิหูจัก
ไม่ว่าคำเลยบ่อยว่าจีบ่อยว่ากันนั่งกันมามอมกันมา
ชิดได้ครับชิดได้
อันให้อาตมานั่งใส่เนาะนี่เนาะ
เอากันนั่งขางอีฉันนี่เลยค่ะ
นั่งข้างเจ้าเนี่ย
ก็ข้างฉันนี่ล่ะ
นั่งน้ำโซเฟอร์บ่ได้บ่
เห็นผู้เบารอกับสงบเสงี่ยมเจียมโต มานั่งอยู่นี่ละ
เอานั่งนั่งม่อนม่อนสิได้ออกรถแล้ว
ว่าเป็นหยังดอกมีกระเป๋าขันอยู่ดอก
เอาไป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 ดิออกรถออก
ไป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 นอนในหอดบ้านเว้ย
ไปไปไปสิได้ไปบ่เนี่ยโอ้ยหากระสันตะเอาเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
สิได้ไปหอดใส่มาใส่บ่เนาะ
มาอีกแล้ว
มา
เอามาขายของเนาะ โอ้มีคนแล้วบาทนี่ ได้ขายอยู่ดอกเมื่อนี่ละ
ขายหยังล่ะล่ะ
เอาขายอะไรแนวอะไรอะไรย่างเนี่ยเฮ้ย
นี่หยังแน่
เอาอย่าอมอย่าดมอย่ามองอย่าหอมผลไม้รักไม่พี่บอกพี่ไก่
โอ้มีหลายอย่างอยู่ที่
ค่ะมีหลายแนวค่ะ
กล้วยขายจังไหนนะ
กล้วยขายเป็นหวีค่ะ
ขากับกินหวีอยู่ละหวีเท่าไหร่
ฮะ
หวีเท่าไหร่
หวีเท่าเห็นนี่แหละ
โอ้ย หวีจักบาท
ฮะ
หวีจักบาท
โอ้หวีละสาว
หวีละเศร้าจี
จ้า
ยกไม่อยากกินกล้วย
ซื้อซอยได้ไหมยาย
อันแบ่งขายบ่
ฮะ
แบ่งขายอยู่บ่
แบ่งขาย อาจจะว่ามีเงินที่
มีเงิน10 บาทนึง
เอาเงินดิจิตอล10,000บ่ทันออกที่
มันประทันหอดเที่ยวอันซุ่มได้ก้อนมันกุ้มปอบาง
อาชุมเจ้าว่ามันกุ้มป่อบางตี
ก็มันกุ้มปอบาง
กุ้มไหน
กุ้มปอแบะใช่ไหม ไม่นอนได้ให้
โอ้ยมานานได้แท้
มึงได้ไปสนาน
ฮะ
มึงได้ไปกุ้มปอบางอ่ะ
โอ้ยถามบ่คิดนะ จะเบิ้งค่อยเนี่ย
เป็นหยัง
มันป่อบางมองไหนเนี่ย กุ้มค่อยมันกุ้มหนาตึ๊บปุ่นวะ
โอ้ยกว่ามันก็เขาเปรียบเทียบขายก็น่ะ10 บาทน่ะ
เอาก็ที่ได้ขายพระเจ้าแรกเขาบ่ให้เรียกดอก
เครื่องนึงเครื่องนึงซื้อเครื่องนึง
เครื่องนึงจะแบ่งให้เล่าโลกนี่ตัวเล่าแล้วเท่าแล้ว
เราจะไปกินกับข้าวจะไหนนะ
ว่าได้กินเขาแต่เมื่อคืนผมได้ตอนเนี้ย
โอ้เขางดอาหารใช่ไหมไง
เอาเครื่องนึงเด้อ
จ้า
เอามา แม่ค่ะดีเนาะแม่ค่ะก็ได้ เอาเดี๋ยว แม่ค่ะ เครื่องนึงจังไหนจังขายจังสัน
เอาก็เครื่องนึงไปไหนเนี่ย
โอ้ยมันเป็นเครื่องไล่ขวาง
เครื่องลายไหน
เครื่องไล่เงา
ได้แล้ว
เฮ้ยก็บบอกนะ
โอ้ยน้องจะมันปึกน้องแม่ข้านี่ก็ได้
ค่อยว่าแม่นคนปึกมันนั่นเว้ย
โอ้ย ปึกปานนี้มันสังทอนเงินเขาถือแท้
เอามันเครื่องลายเงาปะเนี่ย
เครื่องไล่เงาหมายถึงว่าหวีเครื่องหวีนี่แหม่
จะเป็นซื้อยากซื้อแค่ประชากล้วยวีเดียวนึงก็ได้
โอ้ยกันจะสิเละปานนี้กูมาซื้อเด้อเนี่ย
เอาเนี่ย
อย่าสแตกแดกปอดแต่ซื้อยากซื้อแค่ไปไหนเฮ็ดถึกไปไหนก็ว่ากูเฮ็ดบ่ถึกอยู่
โอ้
แน่
กูบ่ได้ปึกปะนั้นกูบ่ขายก็ได้ดิ
โอ้ยผิดกันแล้วผิดกันแล้วอย่ามาหาตีกันใส่รถข่อยเด้อ
หมดมือมันได้ขายพ่อบาทมันนี่แม่ค้านี่แม่
มามาเถ่ามามา
ไปไปไป
เอาไป
เร็ว
ไปไป
ไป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 
ออกรถออก
ๆมา
ไปไป
รถออกรถไป
เถ่ามา มาเร็วๆมามาเถ่าเมียเฮียนเมียสั้น
ไป เอา
โอ๊ย
โอ้ยอย่าเฝ้าเอา
ยางยุบปะเด็กกันยังมาเดาอยู่
ไม่อยากมาลูกผู้ปัวมาบัดนี้ โอ้ยมาแตะใสเนี่ย
อ่ะโอ๊ยอันมาตาไปฝากท่านค่ะ
มันจะไปฝากท่าน
เออ
โอ้
โอ๊ย
ว้ายอีปอบมึงเอ้ย
ไม่หยัง
มีลูกตาปีกายเนี่ยมันได้ออกกุจี
โอ๊ยออกแล้ว
ออกแล้ว
เออ
เอา
อีออกพี่กายหนึ่งยุพูน
ยกพี่จี
สวัสดีค่ะ
บัดดี รถความเบิดปีก็ว่าตายแล้วอีปอบมึงเอ้ย
มันบ่ตายดอกแต่ว่าหนามันหักหัก
ครบ32อยู่
รถความ
อันนี้ท้องไหมท้องไหม
โอ้ท้องไม่ตี
อาจารย์
ได้จักเดือนละละละ
อันจะ9 เดือน
9 เดือน
เออ
อีปอบมึงเอ้ยท้องแต่ว่า9 เดือนฮะก็ไปฝากท้อง
เอาจะน้องก็หูว่าฉันท้องได้แล้วเนี่ย
โอ้ยมึงว่ามึงกินบะฉี่ซะบ่เอา
ธรรมดาล่ะค่ะ
เป็นหยัง
เอาผัวฉันเป็นคนเสียจัด
โอ้ย
โอ๊ยบอกปอบนี่ก็เลยคนบางหลายเนาะ
มาดีแถมมาต่างกันกับผัวข่อยแท้
ธรรมดา โอ๊ยผัวฉันเป็นคนเสียจัดตัว
อี
เออกินเขาอยู่ อันกินเขาโยพ่อเลี้ยวก็ต้องเลยขึ้นมาให้มันเห็ดได้แล้วเนี่ย
อี
มือหนึ่งเนาะ
อืม
มันก็มันขึ้นมาเนี่ยจ้ะ
อืม
อันยุหัวกันไดนี่มันก็เอาฉันเด้
อี
ยุหน้าตามันก็เอาฉัน มือหนึ่งเอากันยุหน้าตามันเดาจะเนี่ยฉันตกเงี้ยนเกือบกระตายว่าตายกันยังยังวะ บักห้านี่ก็เลยเนาะ
ไม่ขาดเหตุแน่แท้
อันตมาผัวฉันนี่เนาะ
เป็นหยัง
เอามันมาให้ฉันข้างเนี่ย
เอาคือมาไข่ข้าง
อ้าวข้างนี่มันข้างภาษาต่างๆข้างต่างประเทศ
เอามีอดข้างต่างประเทศ
เอามาว่าแล้วมือหนึ่งมันให้ฉันข้างเป็นภาษาญี่ปุ่น
ไม่ข้างภาษาญี่ปุ่นข้างจังไหนนอกบัดนี้ ห่วย
เอาป่วยคือว่าไปหาหมอ
ว่าอยู่ใส่
อีสุกอีใส
เพราะว่าอีตึกอีคืออีไตสะดอก
มันบอแมนสุกี้ใส่แล้วเนี่ย
ว้ายภาษาญี่ปุ่น
บัดมือมันมักฉันข้างเนาะมันว่าฉันีข้างดีอันมือต่อมา
ด เอามือต่อมามีอีกดี
เอาให้ฉันข้างเป็นภาษาเวียดนามได้เหรอเนี่ย
ว้ายมีออกข้างเป็นภาษาเวียดนาม
เอา กองใดกองเดา นางเถ่าดอง
โอ้ยแหนมเนือง
ข้างภาษาเวียดนามหอดแหนมเนือง
อันแหนมเนืองฉันไม่ได้ข้างหรอกค่ะ
เอาเป็นอย่าง
เพราะฉันคิดอยาก
ที่บอกหาแต่แนวอยากแนวติด
อ๋อว่าอันมันบ่ข้างเป็นภาษาอินเดียบอก
โอ้ยบ่ย้ายบ่ย้ายขอบังคับภาษาอินเดีย
คือบ่ข้าง
เอาขอยิงข้าแลนออมเฮียน
เอา
แต่บ่เคยฟังหนังอินเดียตี
เป็นยังไง
ว่าจะว่าสิเอากันได้เนาะ โอ้ย เบาหวานข่อยขึ้นก้อนพอดี บ่ไหวดอก
สิไปใส่กอ
อันสิไปบ้านกอก
สิไปบ้านกอก
จ้า
โอ้จิว่าบ้านซะบอก
จ้าจ้า
โอ้ยอย่าไปทอ
เอาเป็นหยัง
ไปน้ำท่วมดูโพดบ้านกอก ไปขึ้นรถ
ฮะ
เอา
เอาขึ้นแม่เท้าเท้าขึ้นรถแล้วพาผัวมันขึ้นรถละ
ไป ไป
ว้าย
เออ
แม่
แล้วหยัง
หลวงตา สวัสดีค่ะ
อุ้ยตัวปากที่ปอก
หลวงตาตั้งไหนโดนเนี่ย
ไม่หยังสั่น
หลวงพี่ล่ะเนาะ
อาคาจัดให้หนูนั่งน้ำเด้อค่ะหลวงพี่
บอกว่ามาเด็กน้อย
เอามองมันบ้างไหมไข่หนูนั่งเนี่ย
เอาเอาเจ้าหน้ากับของกันกูซื้อขนมบ่เอาบ่เอา
พ่อ หลวงพี่พ่อให้หนูนั่ง พ่อก็ไปก่อนไป
แล้วจะขอไปก่อน
จ้า
มาเด็กน้อย เออจังสีไข่แน่เว้ย
รู้นะคิดอะไรอยู่
ไป
มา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 ออกรถ
อันคุณย่าอย่าฟาว
เออ
เอาฉันก็บ่มีหม่องนั่ง
เอาว่าไม่มานั่งก็ยืนเราจะต้องมาเต็มเนาะ
เอายืนเลยตั้งแต่ขอท้องนี่เลยเนี่ย
อ้าวท้องมันยืนไม่ได้สักทีแล้วเนี่ย
เอาแล้วจะเกิดตัวหลุมมาข่อย ลูกข่อยคลอดออกมาจากไหน
ยืนได้คือเก่ามันทำออกลูกไง
ออกลูกไงใส่ปุ๋ย
ยืนเอายืนเอา
ความเล่าอีปอบ
มึงไม่เห็นติดป้ายนั่นน่ะ
นั่นไป
ไปมาจากไหน
โปรดเอื้อเฟื้อแก่เด็กและสตรีมีครรภ์
เอาเขาไม่ได้นั่งสิ
มึงเป็นหยัง
ข่อยท้อง
เอามึงท้องกระซ้างเหรอมึงไม่ได้มีครรภ์เนาะ
เห็นบ่
เอาเมียยึดติ
มายืน
โอ๊ย
มามึงมีทองมึงไปไหนมีขั้นอี
เออไปเอายืน
โอ้ยแล้วแม่มึงใหญ่
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยมันคือลิงหัวเล่าแท้
คือลิงจังไหนล่ะเนี่ย
ไป
พร้อมแล้วไป
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไม่ยังอีกละบัดเนี่ย
บ่เคยเห็นตีแอร์โฮสเตสเขาเห็น ก่อนสิออกรถ ถ้าผู้โดยสารโปรดทราบ
อุ้ยมาคือแท้
เอา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถบริการขนส่ง อัปรีขนส่ง
ไป
เอาโอ๊ยอย่ามาย่านออก
ซื้อมันเป็นใจย่านแท้
ไม่เดี๋ยวสิพาไปดอก
เอาขัน
ตั้งใจฟังนะคะ
อืม
ปกติแล้วรถเมล์ของเราจะมีประตูทางออกเพียงหนึ่งทาง แต่ถ้าเกิดเหตุกรณีฉุกเฉิน เอาตะพอตะเมมึงสิปีนออกทางไหนนะคะ นั่งลงก่อน ฉันบอกว่าได้จบ กรณีที่รถเมล์ของเราทำความเร็วสูงสุด
อืม
จะมีพระหล่นลงมาจากหลังคารถ
หลวงพ่อขึ้นไปนั่งหยังอยู่พุ่นบัดเนี่ย
โอ้ยยายผีปอบเอ้ย
ไม่หยัง
คนละพระ
พระเส
พระเคียงเนี่ยเดี๋ยวนี้ จากนั้นให้ทุกคนสวมสร้อยคอ แล้วหยิบบทสวดมนต์ที่ใต้เบาะ สวดมนต์พร้อมๆกันนะคะ
เอาว่าเป็นตาย่านแท้
กรณีที่ผู้โดยสารวินจะหากแหล่ไม่หากแหล่ให้หยิบถุงกะหรี่ขึ้นมาค่ะ สลัดออก เอาหูห้อยที่หูซ้าย ย้ายมาหูขวา แล้วหากตามสันดานได้เลยค่ะ
ซอยกูนะ
ไม่อยาก
หายใจบ่ออก
เขาสาธิตซื่อๆจะเห็นน้ำคักไหลถอก กรณีที่มีวัยรุ่นตีกันหน้าเวที
อืม
เรามีเสื้อเกราะกันกระสุนอยู่ใต้เบาะให้ทุกคนหยิบมาใส่
เอา มาบอกเป็นตาย่านแท้
จากนั้น เราจะตายไปพร้อมกันค่ะ โอ้ยพ่อแม่คอยว่าผี
หืม
เราจะสบายไปด้วยกัน
ว้ายว่ามาจังสั่น
ก่อนที่ได้ออกรถ ไปเท่าไป
ไปไป เอาสตาร์ทรถ
ไปสตาร์ทรถเถอะโอ้ย
สตาร์ทรถ
โอ้ย สตาร์ทรถ
เอารถห้างปะเนี่ย
มันคือบ่ติดละเทา
เอาสตาร์ทไหม
ฮะ สตาร์ทไหม โอ้ยสตาร์ทรถหรือบ่าหมูขึ้นดอกหัวกูกระไร
บอกให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอยู่บ่นี่
โอ้ย
เอาไปสตาร์ท
เอาไหม
มาแล้วมาแล้ว
มันจะได้ไปใส่มาใส่
โอ้ ยอีปอบเนี่ยมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เต็มรถอาญะ
แม่นแม่ค่ะผู้เก่าป่ะเนี่ย
กับผู้เดียวนี่ล่ะยางอ้อมบอกขชออยู่เนี่ย
สีสุดก็เปลี่ยนไหม
เอาเพี้ยนตลอดแล้วเนาะย่านคนจื้อได้ ตัวขายไปเรื่อยเรากลัว เป็นแต่ได้ขายดีทั้งมือนี่
เออ
เต็มอาญะเลย
แม่แม่
อีหยัง
อ่ะซื้อซอยแน่ซื้อซอยแน่
ฮะ
หิวเขาว
เอ้ยหอนเงี้ยก่อนไก่ๆนึงค่อยกินเป็นหยัง
โว้ยข่อยกินก้อนข่อยหิวเขาว
มา มึงจะกินอย่างนี้น้อย
เอ้ยถาก่อน ถาก่อนเป็นหยังหอนเงี้ยค่อยกิน
แม่มีเบิด
เจ้ามีข้าวหลามบ่แม่ไง
เอา
มีข้าวหลามก็มีแล้วเนาะ
ที่น้อยๆเนี่ยจังไดคืออยากบ้างข้าวหลามบัดเนี่ย
เอาแม่ไงเมื่อคืนข่อยเห็นอีแม่ข่อยกินบังข้าวหลามบังทอแขนพี่
หวังไงแขก
บางไงไงแต่ว่าเรากินแปลกๆได้ไหมไง
แปลกแบบไหน
เราอมอมอมแล้วเราก็เลียขึ้นเลียลงแต่ว่าบ่กัดกินจ้าเทีย
เออบ้างข้าวหลามน่ะ
แต่ว่าเลียไปเลียมาน้ำกะทิแตกใส่ปากแล้วจ้า
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย
เนี่ยมันเสียบ
อันนั้นกูไม่ได้กินมาขอหลาม
เจ้าเห็นหยังสันแม่
เอากูซ้อมร้องคาราโอเกะ
โอ้ สุพอมันค้างหลายภาษาแล้วเนาะ
เฮ้ยว่าแล้ว
อันซื้อซอยแน่ซื้อซอยแน่โอ้ยเรียกคุยนะว่าเป็นแต่ได้เงินนำแท้
โอ้ยเอามาท่านเพิ่นจะบังสิมาขายหยัง
อันแม่ค้า
อะไรสิ
อันข่อยท้องท้องสิข่อยคืดอยากแม่
ได้กินยังคะ
อาจจะกินหมักแตงโม
นี่เด้หน่วยละ60 บาทเนี่ย
อันขายจักเปียงว่าไรตีข่อยอยากขายให้ข่อยซ่าข่อยว่า
เอาเงินมึงไปใส่เบิร์ด
อ้าวข่อยอยากกินซ้ำนั้นซื้อมัดหน่วยข่อยอยากข่อยกินบ่เหมือนสัตว์เด้
เอาเปี้ยงเดียว
เอาเปียงเดียวกับพ่อข่อยอยากเนี่ยข่อยอยากจะเป็นนี้อย่าง
โอ้ยเด็กน้อยมันอยากต้นน่ะขายให้เขา
เออ
เราไม่ได้ท้องยา
คนท้องเนาะ
เออเร็วๆนะอยาก
โอ้ย
อยากเนาะ
มึงอย่าปาดเปียงคือปาดกล้วยเด้อ
โอ้ยบ่ปาดเปี้ยงกันแล้วกันล่ะ
เอาได้เงาเด้อบัดเนี่ย
จ้า
เร็วๆนะเป็นอย่างนี้คนอยากกันนะ
ตายแล้วล่ะเด็กน้อยมันอยากแห้งมันอดว่าได้เด็กน้อยอยาก
เร็วๆนะ
ลูกกลัวมีดไปใส่ระบาด
เร็วๆนะเป็นอย่าง
มีเนาะ
เราแห้งอยาก
อันนั้นเจ้ายี่ลีติ
เดี๋ยวอีนี่ฉันอยากแห้งกันแล้วเนี่ย
มีดกูคือว่ามีระบาด
เร็วๆนะ
โอ้ยห้ามเอ้ยร้อน บอกออก เชิญหนึ่ง
อันข่อยเศร้าอยากกันละ อัน
เอาเศร้าอยากจังไหนกูเฮ็ดแตกมาแล้วเนี่ย
อันนี้ข่อยจิจ่ายเงินดอก
เอาบ่ข้าวกูบ่ข้าวกินก่อนค่อยจ่ายมา
เอาข่อยบ่มีมือด้วยแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวกูป้อนก็ได้ มึงสิกินหรือบ่กินกันเนี่ย ฮะมึงสิกินบ่ กินบ่
บ่กินดอก
กินบ่กินกระช่างกูสิป้อนเงินบ่ต้องจ่ายอย่าค่อย
ไปไปไปต่อออกรถถอย
มัน
มามา
ไปไปขึ้นรถ
เอารถที่ออกแล้วที่
แล้ว
ออกกูไปนำเด้
รถที่ออกแล้ว
อุ้ยน้ำมาย่อยดีแท้โอ้ย โอ้ย
ไปไป
โอ้ยขอใจลูกเป็นบาปเป็นหลวงพ่อ
ถือไปหันละ
ไปไป
ชั่วคำชั่วคะแนนไม่ค่ากระไดขายพวกเป็น
เอารถออกแล้ว
เบรก โอ้ยผู้ใดตัดหน้าบ่
โอ้ยหามเลย
เอามาแตงโมกูเสีย
โอ้ย
มาแตงโมกูเด้
บักแตงโมอยู่พี่ เอามาถือไปหาจังไหนกันแล้วเนี่ย
เอามึงคาบบอกโอ้ยอยากกินก็มาบอกนะป้อนนะ
ก็เลยอยากกินรถมันเบรกไม่ถือข่อยเพีย
เบิ้ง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 หนีหนี
เดี๋ยวหันทางไหมก่อน หันทางไหมยืนทางไหม
ยืนทาง ไม่สิ
คุยกันให้มันแล้ว
เอามายืนทางนี้ก็ได้
หาผีปอบไว้มันกระถือฉันคือเก่าหล่ะตัว
ฮะ
ยับรถเบรกมันกระถือฉันคือเก่า
เอามาเที่ยงกันก็ต้องกันเนี่ยใช่ไหมเนี่ยที่ซื้อก็มาซื้อที่กินก็มากินยืนกันเนี่ยโอ้ยอีปอบ
ไปไปไปหนีหนีหนี ขับรถกับว่าเป็นตาแตกป่านนี้มันก็ได้เป็นโซเฟอร์
มึงมาขับมึงมาขับ
ไปยืนจ้องก็ผุด เนี่ยตายมันซะผัวนี่ภาษารถจะซื้อกูครับเป็นคือกันตัว
ครับเป็นคือบ่
ครับขับว่าเป็นตะเคียงดินต้น
อันนั้นฮอดบ้านหนนตุ้นบอกกูเลยเด้อ
ไปหยังเจ้าที่ไปหยัง
เอาเฮียนกูอยู่หันเนาะ
บ้านโตเกียวจี
ฮะ
โตเกียวมิวสิกบ่
เฮ้อ
ผู้ใส่
เคปมิวสิก
หาเงินมาเลยแค่ เอาเพราะว่าขับเปลี่ยนอยู่นะ
ไปถอดเพื่อ
เบรกคือทางไหนอ่ะ
โอ้ย มันจะเสียใจได้เพราะนั่งเนาะ
กูจะได้ไปบ่เนี่ย
เอารถออกแล้ว
ไป
เอารถขึ้นโนน
โอ๊ย รถขึ้นโนนมึงคางหาแม่มึงยัง
กำลังขึ้นรถนะ
ขึ้นโนนซื่อๆมึงที่คางหาคนแม่มึง
อย่าว่าบอกทั้งหลังกันล่ะ
บอกปอบเนี่ยก็ยืนอยู่ซื่อๆเนี่ย แล้วก็ยังว่ารถขึ้นโนน
อ่ะทางตรง โอ้ยตัดอาเบ
แม่เดี๋ยวกูตกรถ
โอ้ย เป็นแบบเอาเนี่ยคือฆ่ากันจูรูยูสิ
โอ๊ยมาคานี่กระจอกมาขัดจอกกูเนี่ย คือจะไม่ได้เสียเทียนอยู่ไหม อย่าปีกได้ไปยังไง เอ้ย มาไหม
ยืนดีๆนะเพียงแต่เนี่ย
เอาไหมเอาไหม
ขี่รถจะซื้อมาฆ่า
มันเป็นจังไหนก่อนเลยเนี่ยมันยากมันชาแท้
อ้าวมันเดาข่อยมึงอีกจะไม่เห็นตี
เอาจังสิพ่ออีนาง
เอาอย่างไหน
ให้อาตมาไปยืนแทนซะ
โอ้ยหลวงพ่อ สงบสังเงียบเก็บตัว
มันมากินของสงฆ์กันน่ะนะ
เอาไปไป
เอารถออกแล้ว เอารถตกหลุม โอเค
โอ้ย จะขับรถแม่งจะไหนหรอ
เอาว่ากูขับบ่เป็นเนาะ บ่เอาเมียไม่ได้ค่าโดยสาร
งานเนี่ย
เอาแม่ผู้ใดสิไปทางไหนอะพ่อ
เดากูคักกูเนี่ยมันไม่ลูกกูออกอะที มันเต็มหม้อกระถือกู โอ๊ยกูหมองเหมือนอะลูก
เดี๋ยว
แล้วอย่าง
อย่างเปียงนึง เอาปะ
เพียงหนึ่งเกิดว่าเอาดอก
อันนี้
ซุปตลกอุปกรณ์ ไม่ได้กับแก้อุปกรณ์ออกมา คือปัญญาจากคนบัดเนี่ย เอามาเก็บใส่กูทำไมฮะ ว้ายเด็กเวทกูเดี๋ยว ไป โอ๊ย
เดี๋ยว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 วัน
ไม่หยัง
บักแตงโมอีกเปียงให้มันเหมือน
โอ้ย อยากกันแล้วบักแตงโม
เสียงปรบมือครับเป็นเพลงครับ ว่าจะไหนที่